สวัสดีครับ พบกับผมช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกนะครับ มื้อนี้ก็มาตกแต่งฐานพระนะครับ ติดกลีบบัวตอนนี้กำลังเชื่อมกลีบบัวนะครับ เพื่อจะทำการล่อ ล่อแบบเพื่อเราสินำมาขัด ขัดด้วยเคมีโป เอ ที เอ็ม ด้วยครับ โดยทีมงานช่าง ตอนนี้กำลังขัด กลีบบัวจะมีประมาณ สี่ขนาดนะครับ มีกลีบน้อย กลีบขนาดกลาง กลีบใหญ่ และก็กลีบใหญ่ นะครับ เป็นสี่ขนาดพอดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ ทำการขัดพระหน้าตักสองเมตร ปางมารวิชัยนะครับ โดยทีมงานช่างกำลัง กรีดเคมีโพ โดย ช่างศิลป์ครับช่างศิลป์ ช่างศิลป์ทำสวย ก็ทำการกรีดหน้าแต่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ โดยเคมีที่เราใช้นี่เป็นเคมีโป เอ ที เอ็ม เหมาะเหมาะสำหรับการขัดน้ำครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังฉาบปูน โดยมีกำนันแยกเป็นคน ควบคุมงานนะครับ
เครื่องรางของขลังเพิ่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังเริ่มติดกลีบบัวนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ โดยช่างโจ้ ตอนนี้ อีกฝั่งนี้ก็กำลังเก็บ รอยปูนที่ เพิ่นติดไว้เมื่อกี้นี่แหละครับ กำลังติด กำลังตกแต่งมาเรื่อยๆแล้วก็คัด มาเรื่อยๆ พระนี่หน้าตัก ห้าเมตรห้าสิบนะครับ พระใหญ่นะ ส่วนพระข้างล่างนี่ สองเมตร จากนั้นก็มาพ่นสีขาวรองพื้น นะครับ สีขาวรองพื้น เอาสี หลังจากนั้นก็ ใช้สี สีเหลืองนะครับ เป็นสีรองพื้น ของสีทอง ครับ ที่ใช้สีเหลืองเนี่ย เพราะว่า มันจะทำให้สีทองสว่างขึ้นนะครับ มันจะบ่ บ่เบิ่งเป็นมืด มันจะเป็น ทองสว่าง กะทีมงานกำลังพ่นสีทองอยู่ครับตอนนี้ กะผู้พ่นนี่กะช่างศิลป์คือเก่าแหละครับ ช่างศิลป์ทำสวย ส่วนสีรองพื้นพระใหญ่กะช่างศิลป์คือเก่าแหละครับ เป็นคนพ่น คำคนอื่นมีเวียกหมด เหลือเพิ่นผู้เดียว กะพ่นสีเหลือง เป็นสีรองพื้นสีทอง ก็สิประมาณนี้แหละครับ สีทอง สีเหลือง ตอนนี้สายมันก็คล้องแข้งคล้องขาเพิ่นอยู่ ปั๊มลมก็สู้ชีวิตขนาดนะครับ เบิ่ง เบิ่งเอาละครับ ปั๊มลม พญานาคสองตัวนี้ก็เสร็จไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะครับ เฮ็ดงานบ่ทันดน จักหน่อยห้ำยาสูบ บ่ได้มีเวียกหยัง ตอนนี้ก็สงสัยเพิ่นรอปั๊มลมเต็มเนาะ ส่วนพระองค์นี้ก็พ่นสีทองเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็ทำการแกะตาด้วยครับ คือเปิดตานั่นแหละครับ เปิดตาพระ แกะโดยใช้มีดคัตเตอร์นั่นแหละครับ แกะออกทีละน้อย ก็จะได้มาประมาณนี้แล้วก็ได้ตกแต่งอีกนะครับนี่ ได้ใช้พู่กันมาเขียนตาขอบตาเป็นขอบตาดำนะครับ เพื่อเติมสีเข้าไป ให้มันดูเด่นชัดขึ้น ให้มันเบิ่งเด่นชัดขึ้น ส่วนขอบตาดำก็ได้ใช้สีเขียนนิดนึง เพื่อให้ลูกตามันเท่ากันนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ส่วนพระองค์นี้เป็นพระของทางวัดล่อกันเองนะครับ พวกผมมาตกแต่งมาขัดสี แล้วก็เริ่มพ่นสีกลีบบัวเฮาเลยนะครับ พอขัดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้ลงเข้มไว้ก่อน แล้วค่อยไล่สีตามหลัง กำนันนี่ก็เข้ากล้องอย่างเดียว อีกคนนึงก็บ่ได้มีเวียกหยังถือโทรศัพท์ถ่ายลง TikTok ช่างเอระเบอฝั่งซ้ายมือนะครับ อ่า ตอนนี้ก็สีก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็กำลังพ่นสีชมพูอ่อนนะครับ เพื่อให้เป็นนวลให้มันนวลตานะครับบ่ให้มันเข้มหลาย ช่างศิลป์ก็จักแม่นหยังมาเล็งหยังอยู่นี่ คำแอวเบิ่งเฮาเฉย คำเพิ่นหมดเวียกแล้วเด้ซะ เพิ่นก็มายืนเบิ่งเฮาพ่นสี จากนั้นผมก็ทำการไล่สีขาวใหม่นะครับ เพราะว่าให้มันสว่างสว่างขึ้นจักหน่อย บ่อยากให้มันเป็นสีชมพูหลาย มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการเคลือบสีนะครับ ให้มัน ให้มันเงางามนะครับ โดยทีมงานช่างหอยขมนะครับ หอยขมกำลังเคลือบสี เคลือบสีนี่ที่เราใช้นี่มัน เอ ร้อยของ ซี ไอ ซี นะครับ มันจะเป็นรูปกวางทอง และก็ เอ ร้อย ตัวนี้จะบ่ได้ผสมทินเนอร์หรือผสมอย่างครับ ตัวนี้เท เทใส่กาแล้วพ่นเลยครับ มันจะบ่ต้องยุ่งยากในการผสมทินเนอร์หรือน้ำยาผสมอย่างนะครับ หลังจากที่เราเคลือบกะสีเงาแบบนี้แหละครับ เป็นเงาเป็น เป็นคือบัวเปียกน้ำครับ
ก็ตอนนี้เราก็ลงสีเสร็จแล้วเราก็กำลังเก็บนั่งร้านนะครับ เดี๋ยวสิพา อ่าย่างเบิ่งรอบๆนะครับ เดินเบิ่งรอบๆนั่นล่ะ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคสองตัวนะครับ รอบพระพุทธเจ้าห้าพระห้าพระองค์นะครับ ส่วนวัดนี้อยู่ที่วัดป่าหนองสวรรค์ ตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูด้วยครับ เราก็ได้มาทำการขัดพระห้า ห้าพระองค์นะครับ แล้วก็เฮ็ดพญานาคสองตัว ความยาวแต่ละตัวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เมตรพอประมาณนะครับ ส่วนตอนนี้ก็อยู่ปลายเดือนมีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ได้ทำการขัดพระและเฮ็ดพญานาคไปนำกัน ประมาณ สี่สิบห้า มื้อหรือ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ก็กับผมทีมงานช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกนะครับ ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกด้วยครับ ขอบคุณครับ